อยู่ใครว่าไม่ใช่
สวัสดีครับแล้ววันนี้เราก็มา เก็บ strawberry กันนะครับ
เด้อดันโด
เด้อเด้อเออเซิร์ง
รู้จักพีไหม
เซิร์งเซิร์ง
อ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยต้องเซิร์งซะหน่อยละแนท
โอ้ยอย่าเพิ่งเดินไปนะพี่อะไร
สวัสดีท่านสมาชิก
เมี่ยงอ่ะ พิตตี้
มันทานหมดเลยทุกคิวป่ะ
ไม่มัน
และฟาร์มที่เรามากันในวันนี้ ชื่อว่า Nagashima farm
สวัสดีโซเชียลแคร์
ไกลไกลไปแล้ว
โอ้ โอเคครับ ก็ได้บัตรมาแล้วนะครับ ผู้ใหญ่คนละ สองพันสี่ร้อย เยน
จะมาโดนแขนหนู ต้องกินให้ห้าสิบลูกนะวันนี้
ได้
ถึงจะคุ้ม สองพันสี่ร้อย
กินไป
คุ้มอยู่แล้วแหละ
แพ็ค
แต่ได้ที่คุณภาพที่ผมกินอยู่
คิดดูนะถ้าเราซื้อแพ็คหนึ่งอะแพ็คละหกร้อยกินให้ได้สี่แพ็คแพ็คหนึ่งอะสิบลูกสี่สิบลูก
แล้วเราควรถอดเราควรถอดโค้ดนะเนี่ย
มันมันร้อนขนาดนี้เหรอช็อกโกแลตโตะอยู่บนโต๊ะ
เขาน้องต้องโตะด้วย
โอ๊ยเออว่ะไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
ไปเติมไปเติมช็อกโกแลตโตะกันก่อนไหม
เป็นคนอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ไหม เดี๋ยวนี้พวกเราเป็น
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะ พึ่งเหรอ
มันเหมือนใส่ขยะมากกว่านะถุง ดูจากที่เขา
เฮ้ย อ๋อก็คือชิมกินอย่างนี้ใช่ไหม
เอาไหม
เอาเอาเอ้ยเอานมข้นหวานดีกว่า หรือสองอันก็ได้แหละ
ไม่เคยเป็นแบบเขาเรียกนะไม่เคยเป็น
ไม่เคยแบบนี้ น้อยไปเราอ่ะบีบเยอะๆ โอเคขอบคุณค่ะ
เอาช็อกโกแลตด้วยนะครับ
อ๋อเขาทิ้งเขาเอาขยะใส่ถุง
นมข้นหวานหรือมายองเนสอ๋อนมข้นหวาน
ใช่
ชิว
そんないっぱい食べれないから。
มาขอผมเก็บหน่อยสิ มันอะไรอย่างเงี้ยด้านล่าง
ทำไงครับทำไง
กดนิ้วลงไป นี่ไง
อืม
เป็นไง อุ้ยเชี่ยวชาญกันเลยเราเนี่ย
อืมแล้วก็จิ้มกิน
ใช่ ใช่ครับ พี่ต้องเอาใบปลายหน่อย
อ๋อ
ครับผมนะ
มีถุงใครอ่ะ ขอสักหนึ่งได้ไหม อะไรนะ มีถุงใครอ่ะ กี่ใบอยู่นี่มีใบเดียว อ๋อโอเค ต้องเดินไป
วางวางกล้องเลยไม่ถนัด
อืม
เด็ดเด็ดเด็ด
ดีอ่ะ
ชิม
นมอร่อยกว่าเหรอ
อืม เมื่อกี้เราก็ไปเก็บ strawberry มาแล้วนะครับ นี่จะเดินกลับมีอะไรบ้างเนี่ยน่าจะ strawberry
ทรงงานหนักมาก
กินเยอะไปหน่อยรู้สึกคอตึงหมดเลย
ขอเข้าห้องน้ำอีกทีได้ปะ
ได้
ได้ ชิวๆวันนี้ชิว เออขับรถแป๊บเดียวเองเนาะ ๆเออ
แฟน
เนี่ยเขาเห็นตรงนี้แหละ
ไปดูขนมขนมผลิตภัณฑ์
เข้าห้องน้ำใช่ไหม
ต่อต่อไปเราต้องไปเก็บตรงนี้น่าเซนเซพี่นะ
พี่ไปดูของก่อนใช่ไหมเดี๋ยวหนูตามไว้
กลับมาดูของฝากของฝากมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ ฮะ
วิเค้กสตรอเบอรี่
เค้กตรงนี้น่ากินจัง
ชีสเค้ก
เออมันเป็น layer เนาะ ชีสอิจิโกะแล้วก็จะเป็นแบบ
อืม
เยลลี่ข้างใน
อืมดูเย็น
หลอกเด็กเนาะแบบเนี้ยเพราะว่ามัน
อุ้ยน่ากิน
นี่อันนี้น่าซื้ออันนี้หกร้อยเองอะ อันนี้ก็น่ารักเขาบอกเป็นอิอิจิบังเลยใช่ไหมของแนะนำปะ
อ๋อ
เฮ้ยน่าซื้อนะร้อยหกร้อยเยน จู
ชุบชุบ ข้างหลังมันคือส่วนอะไรนะพี่
อันไหนคะ
ข้างหลังมันเป็นส่วนอะไรอะ
อันนั้นเออไปดูไหม
เอออยากลองดูส่วนข้างหลังอะ
อันนี้เป็นพุดดิ้ง strawberry อันนี้มะเขือเทศ
มีปลูกมะเขือเทศด้วย
นี่ อันนี้อะไรวะ
เหมือนชีสเค้กเป็นชีสเหรอ
เนาะ เมอแรงไหมหรือเปล่านะ
คือทำเป็นรูปชีสเฉยๆหรือว่าใส่ชีส
เออ เมอแรงชีสสุก็คือผสมเค้กของเมอแรง
เอาไปดูไล่ข้างนอก โอ้บรรยากาศดี มันมันจะเป็นไร่มะกอก อืม ต้นมะกอกสอง สองพันเหรอ ของพันปีเหรอ ใช่เหรอ ต้นมะกอกยุคสองพัน นี่ก็อันนี้ก็ยี่สิบสามปีแล้วใช่ไหม เดินไปดูได้ไหมเนี่ย อืม เนื่องจากว่า เราก็ไปกิน strawberry หมดแล้วนะ วันนี้ก็หมดคอนเทนต์เท่านี้นะครับ ก็ขอจบ อ่า vlog จนตอนนี้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ